ตอนนี้เกมหมูเขาอัปเดตมาใหม่นะ เขามีสุ่มกาชาให้แล้ว นี่ก็คือน้องไข่ตัวนี้นั่นเองนะ ก็จะมีมังกรน้อยกับมังกรใหญ่นะ ถ้าได้มังกรใหญ่ก็โชคดีไปเนาะ แล้ววันนี้เราจะมาเปิดกาชากล่องนี้ 120 กล่อง ที่จริงมันมี 121 กล่อง แต่พูดรวมๆกันก็ 120 กล่อง ไม่รู้ว่าเราจะโชคดีหรือเปล่านะ พี่ขอคนละ1ไลค์และคนละ1 sub แล้วเรามาลุ้นด้วยกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรากดเริ่มเลยปึ๊บ หนึ่งตัว อ๋อ นี่ไง เขามีเปอร์เซ็นต์ในการบอกด้วย โอ้โห โอ้เปิดทีละ10ได้ ว้าว หมูที่เปิดจะยากนั้น 0.02% เอง โอ้โหถือว่าเปิดยากมาก อันนี้ได้มังกรเล็ก มังกรเล็กก็ยังยากเหมือนกันนะ ก็ 0.5% เลย <laughs> ยากเหมือนกัน แล้วก็มีมังกรเล็กเข้าไปอีก ก็คือ4ดาว 1% อ่ะ แล้วก็ได้พวกหิน มาองมาอัพอะไรอย่างงี้เนาะ โอ้โห มาเดี๋ยวเรามาเปิดกัน เรามาเปิดกล่องแรกก่อน 120 เปิดกล่องแรก ฟึบ อุ้ย เขามีแบบ ซีจง CG เฮ้ย ไม่ใช่ ภาพก่อนเปิดหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดทีละ10เลย เราไม่ต้องรู้ละ มา เปิดทีละ10ปุ๊บ 10แรก โอ้โห ไม่ได้เลยเลย <laughs> 120 กล่อง <laughs> ไปต่อ ไปอีก10อือหือนี่น้ำยามา โอ้โห <laughs> ตอนนี้เหลือ100กล่อง ไปอีก10ปึ๊บ โอ้โห ไม่ได้แล้วเฮ้ยแต่ก่อนทุกคน ถ้าเกิดใครเติมซื้อเจ้ากล่องมังกรน้อยตัวนี้นะ ถ้าใครไม่เจอเนี่ย ก็ลองมาดูในกระเป๋านะ เพราะว่าตอนที่เราซื้อมาก็มันก็อยู่ในกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยนั่นเอง โอเค เรามาเปิดต่อ ตอนนี้เหลือ90กล่อง 10กล่องแรก เอ้ย 10กล่องแรกอะไรล่ะ 10กล่องต่อไป โอ้โห ไม่ได้เลยเลย <laughs> อย่างน้อยขอได้มังกรเล็กได้ไหมเออ หมูเบบี้มังกร โอ้โห ไม่ได้อีกแล้ว ไหนดูซิ ตอนนี้70กล่องแล้ว มาเปิดอีก10ปึ๊บ เป็นไง โอ้โห ไม่ได้ เราจะได้ไหมเนี่ย 1 2 3ปึ๊บ เป็นไง ฮือ ไม่ได้อีกแล้วนะไปเดี๋ยวเราเปิดทีละ1กล่อง เออ เปิดทีละ1กล่องมันจะได้ไหม อุ้ย ไม่ได้เหมือนกัน เมื่อกี้เห็นแบบๆ <laughs> ได้หินอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ได้เหรียญทอง ไป เปิดต่อ เฮ้ย นี่สีม่วง สีม่วงได้อะไร <laughs> ได้สีลาม่วง <laughs> เปิดต่อเลย อันนี้สีฟ้า โอ้โห เฮ้ย เราต้องดูเอฟเฟกต์พวกแบบ รอบหมูวะ ไป เฮ้ย นี่สีทอง ได้หินทอง <laughs> เดี๋ยว ถ้าเอฟเฟกต์มังกรนี้มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย อ่ะ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์หิน อันนี้ไม่ได้อะไร ชัวร์โอ้โห อันนี้เอฟเฟกต์สีฟ้า ได้หินฟ้า ไปต่อ เออ <laughs> โถเอ้ย ไม่ได้เลย ตอนนี้เราเปิดมาจนจะ 40 กล่องแล้ว เดี๋ยวนะ เขามีให้ดูตัวละครด้วย โอ้โห น่ารักมากๆเลย เห็นไหม โอ้โห เจ้า Baby Dragon ทำไมมันน่ารักขนาดนี้ เดี๋ยวเราเปิดต่อเลย เปิด 10 กล่องไป เฮ้ย มีทอง มีแต่สีทอง <laughs> โอ้โห รวยแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ แต่เราได้หมู Baby Dragon มา โอ้ 1% ได้หมู Baby Dragon มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้เราเหลือ 30 กล่อง เริ่มเลย เฮ้ย แต่ดูซิเขามีความสามารถด้วย เดี๋ยวนะ ความสามารถของเจ้าหนูน้อยตัวนี้ก็คือโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยฝนไข่เลยเหรอ โจมตีพื้นที่ทั้งหมด สร้างความเสียหายกายภาพ 140% เลย โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเป็นธาตุอะไรนะ เปิดก่อนอีก 10อ่ะเฮ้ย ทอง ทอง <laughs> สีทอง รวยเลย รวยเลยอ่ะ บอกเลย มา 20 กล่องสุดท้าย 1 2 3ปึ๊บ สีทองมาอีกแล้ว โอ้โห ไม่ได้เลย มา เดี๋ยวเราเปิดทีละกล่อง โอ้โห อันนี้น่าจะไม่ได้นะ สีม่วงเนาะ ไปอันนี้ทองเราจะได้ เอ้ย ได้เพชร อร่อยเฮ้ย ไม่ได้อีกแล้ว เปิดอีกทอง ได้อะไรเฮียอะไรได้ทอง ตอนนี้ทองในสวน 16 ล้าน <laughs> ทอง 16 ล้าน ไปต่อเลย สีทอง น้ำยายีน นี่เอาไปผสมหาหมูทองแล้วไง <laughs> ให้เยอะเหลือเกิน มา 5 กล่องสุดท้าย เร็ว จัดเลย โอ้โห น้ำยายีน ไม่นะ โอ้วันนี้ไม่ได้เหมือนกัน โอเค โอ้นี่ก็ไม่ได้เลย อะไรแต่จะไม่ได้ โอเค 1 กล่องสุดท้าย ทุกคนกดไลค์เลย 1 2 3ไม่ได้นะ เราได้แค่ 1% เองทุกคน 120 กล่อง มาเดี๋ยวเรามาดูน้องหมูเราดีกว่า ตัวไหนที่เราได้มา นี่น้องหมูตัวนี้ เดี๋ยวเราเร่งโตเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเร่งโต นี่ใช้น้ำยาเร่งโตเลย เร่งโตก็เหลือไม่กี่ขวดละ <laughs> แล้วก็ในคอกเรามีหมูมังกรอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมาลงดันให้ดูดีกว่าว่า skill มันเป็นยังไงบ้าง มา แล้วพี่ได้ซื้ออีก 11 กล่อง <laughs> มา เดี๋ยวเรามาเปิดกัน จะเปิดทีละ10หรือเปิดทีละ1ดีเนี่ย เดี๋ยวเราเปิดทีละ10กันเลยดีกว่า ไม่ให้เป็นการเสียเวลา 1 2 อุ้ยสีทอง เย้ได้เลย <laughs> มา 1 กล่องสุดท้าย 1 2 3สีทองอีกแล้ว <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไร <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน มาไหนเราเอามาลงดันกันดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยว ถ้าใครเปิดกาชาเยอะๆเนี่ย เราสามารถเอามาแลกได้นะ นี่ตรงกดเข้าไปกิจกรรมเนาะแล้วก็กดไปอันที่2เนาะกดเข้าไป นี่ก็คือถ้าเรามีน้องมังกร5ดาวตัวนี้นะ3ตัวเนาะบวกกับ7ลูกแก้วลูกแก้วหามายังไงก็คือได้มาจากเจ้ามังกรตัวนี้นั่นเองนะพอแลกมาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีโอกาส 99% ที่จะได้เจ้ามังกรสีแดงตัวนี้เลยนะแต่ว่ามีโอกาสแค่ 1% เท่านั้นที่จะได้มังกรเขาใหญ่ตัวนี้นะก็คือ rare ยิ่งกว่า rare อีก โอเคเดี๋ยวเรามาลงดันกันนี่ผจญภัยเลย และเราอยู่ในแม่มดก็ได้มาด่านง่ายก่อนแต่ลืมไปว่า ลงดันไปหมดแล้ว <laughs> ลงดันไปได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยดีกว่าดี skill เจ้าตัวนี้เนาะเจ้ามังกรน้อยตัวนี้เป็นสายนักรบนั่นเองนะก็จะมีพลังการโจมตี 4,400 ว้าว เดี๋ยวดูซิปลด limit ก็ใช้เหมือนเดิมเนาะหิน น้ำตาล นี่ อันนี้ก็คือ skill ของน้องนั่นเองนะก็คือบ่วงไฟแห่งมังกรโจมตีเป้าหมาย1ตัวสร้างความเสียหายกายภาพ 110% แล้วก็ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอีก 10% ด้วยตามจำนวน debuff บนตัวเป้าหมายนั่นเองสายโจมตีจ๋าเลยตัวนี้แล้วไหนดู baby สิ baby มันจะเป็นยังไง baby ก็สายนักรบเหมือนกันเลยปึ๊บเรื่องการ skill เจ้า baby ก็คือโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยฝนไข่โจมตีพื้นที่ทั้งหมดสร้างความเสียหายกายภาพ 140% เลยโอ้โหแล้วถ้าอัพอีกสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มอีก 168% โอ้โหเกือบจะแบบถ้าอัพอีกขั้นอีกขั้นอีกขั้นก็แบบโอ้ย200 300% เลยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองอัปเกรด skill กันดีกว่าว่าเราจะมีโอกาสอัปเกรดติดหรือเปล่านะมาโอกาสสำเร็จ 50% 1 2 3 <laughs> fail ทุกอย่างเลยอะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยไม่ได้ดั่งใจสักอย่างโถเอ้ยก็ประมาณนี้ละกันคลิปนี้มีใครสุ่มได้เจ้ามังกรหรือยังนี่มังกรสีแดงตัวนี้นะแล้วก็ทุกคนเปิดกล่องกันเท่าไหร่สามารถมาเม้นกันบอกกันได้นะทุกคนอย่าลืมกด sub ด้วย